ไปครับ ลุยเขาใหญ่กัน ก่อนอื่นแล้วก็ทำรถครับผมบองฟุกจัดโหลดหน้า ไปเตรียมเดินทางกันผม ราชสีมาเขาใหญ่ เราเดินทางกันตอนกลางคืนนะครับ ไปกับลิงน้อยแล้วก็ทีมงาน 300 แล้วก็ซีวาวนะครับผม นี่คือที่พักเราตอนเช้าไปกินข้าวกันนะครับ ชมวิวนิดหน่อยแถวนี้ครับ นี่ก็จะถึงปากทางขึ้นเขาใหญ่กันละ ไปลุยครับ ขึ้นเขากันมาละถ่ายรูปกันสักหน่อยอะแถวสระน้ำอันนี้ก็มีน้ำตกด้านล่างนิดหน่อยครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกันละ ไปเดินทางกลับเส้นสระบุรีราชสีมาครับผม ไปเดินทางกับถนนเส้นนี้สวยมากครับน่าจะเป็นถนนมิตรภาพทางด่วน บรรยากาศดีมากครับผม สวยๆ เดินทางกลับบ้านกัน ชิวๆครับ ตามภาษาคนชอบขับรถ แล้วก็จะแวะกินข้าวกันแล้วนะครับ แวะกินข้าวกัน ข้าวเสร็จไปลุยต่อครับผม กลับบ้านกันไปเรื่อยๆครับผม วิวข้างทางก็จะสวยประมาณนี้ อันนี้วิวข้างบนภูเขานะครับผม ความสวยงาม อันนี้ข้างล่างเติมน้ำมัน นี่ก็กลับบ้านกันแล้ว